ยินดีให้รางวัลนะครับกับผู้ที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยศอกหักคอลอยได้จังหวะก็ได้ตังค์นะครับจากหมอเบสธรรมดากับหมอมากนะครับแม่ทางด้านมุมน้ำเงินสิทธิ์แสนแสนไม่ธรรมดาทีเดียวเจอกับลูกยอดมวยนะครับนินวิเศษแก่นนรสิงห์ทางด้านมุมแดงเรามาดูว่าสายเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ายังไงแม่มีรถนะครับลงลงนั่งลงยืนโอ้โหแม่สวยจริงๆเด็กวัดเป็นแสนแสนที่สอนหรือว่าสปาเร่หรือว่าสเปโร่หรือว่าเด็กมันเป็นเองดูแล้วนักมวยน่าจะเป็นเองครับอ้าวจะมีหน้านี่มุมประการแผงสอนหรือว่าหน้าลายแผงสองอ้าวไม่โดนลูกนินวิเศษดูตาโคตรเกินแม่พ่อนี่ยอดมวยช่องเจ็ดนี่นี่เอาก่อน This is the action that make the opponent is scary. Very nice. This is the posture of white crew. And also warm up the body and exploring the area before the fight. All right, let's see who will come out on top for Muay Thai in Muay Thai Kicks. ทางด้านมุมน้ำเงินน่าจะเป็นเองนะครับ ดูแล้วเด็กวัดกับสเปโร่ก็น่าจะสอนมาเพราะที่ว่ายมานี่มันไม่เหมือนกับพวกเทรนเนอร์ที่ที่ว่ายบนเวทีเลยของสเปโร่ที่สามปีจบเด็กวัดสี่มุมครบแต่เหมือนเดิมทางด้านมุมแดงเนี่ยลูกยอดมวยนะครับนินวิเศษเนี่ยเอาอย่าลืมอย่าลืมลูกขวัญยางเออยังอยู่ไม่กี่ที่ยังไม่ครบที่ Alright, we are ready to show you Muay Thai how to use the weapon. ยกที่หนึ่ง left kick มามาเอา right kick มาเอา right kick มาอ่า นี่ Left kick มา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  Right kick โอ้โห Right kick เอาว่าไงแม่เหมือนสเปโร่เลยซ้ายดิโอ้โหเอามามาเอา Left kick มาเอาอาจารย์สามยกยกไปหนึ่งนาทีนะ Right kick เอาต้องกลับไปแก้ไปแล้วนะมุมแดงแก้ซ้ายได้ยับซ้าย Right kick เอาแน่แม่แม่ลูกนี้สเปโร่ชัดๆ Right kick Right kick ว้าวหมดยกที่หนึ่งนี้เราจะโทษสนาม On the way ในขณะยกที่สอง Left kick right kick right back right kick back left kick back ตีตีล็อกโอ้แกออกมาอาจารย์ประกิตเด็กออกมาสักมือชกเองที่แม่ท่านี้เหมือนออโต้เลย Right kick left kick โอ้โหว้าวอาลีนะ left kick อ้าวเอออ้าวอ้าวลื่นลื่น Left kick ล็อกเดี๋ยวมาหักพวงมาลัยเอาไม่รู้เอาทางด้านแดงมองที่ยังแล้วว่าคือเอา left kick เอรอนเซนราวยกยกที่สอง Left Kick, left kick, มา ตี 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 อ้าว ไม่แน่ครับ มวยบางลาเอาแน่ไม่ได้ Right kick, right kick เอาเดินลูก เอาแล้วมา สอง right kick มันดีลูกนี้มันดี หิวแต่เช้า แม่ตัวเราไม่ตกเขียวแต่แข็งจริงๆ ตี ตี เอา แม่มาได้ลูกนี้ โชว์ความแข็งแกร่งอีก เอา อย่ามองพ่อลูก บอลตกเกิน บอลตกเกิน พลาด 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 เอา แม่บอลตกเกินนี่พอนะ Left kick เอาอย่ายอม พลาด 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 เอา ตี ตี อ่า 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 โชว์ชนะหมดยกที่สาม The end of the second round. Ladies and gentlemen, winner is blue corner แสนแสบ แสนแสบเล็ก Sit Dekwat from Thailand. เอา ไม่ต้องเสียใจลูก ไม่ต้องเสียใจ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา Congratulations with the winner and bye for the loser. You do the best and try more for Muay Thai to have a lot of the time.